ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับที่ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งกันยายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม รับฟังด้วย เราไปชมกันเลย ใบนี้ครับ สามตัวบน แบ่งปัน แนวทางของ ธนศาสตร์ หนึ่งหกสาม หนึ่งเก้าสาม ห้าสองสาม แปดสองสาม เจ็ดศูนย์สอง สามหกสี่ เก้าแปดสาม สามสี่สาม ห้าห้าสาม เจ็ดสามสาม แบ่งปันสิบชุด สามตัวให้ พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยลา เอ้ยลา แบ่งปันทันวิ่งบนเก้า ศูนย์เก้าสอง หกเก้าสอง เจ็ดเก้าสอง คู่สองตัวเก้าสอง วิ่งล่างหกตัวเดียว ศูนย์หก เก้าหก ห้าหก เอ้ยล่ะเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เอ็กตี เอ็กตีบนนอนมา แบ่งปัน สองห้า หกแปดเก้า สองห้าหกแปดเก้านะ สองห้าหกแปดเก้า ห้าตัว แบ่งปันห้าตัวร้อยสิบหน่วยให้พิจารณา ไปต่อ ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สรุปล่าง เด่นสองกับสาม สอง สาม สอง ห้า สอง เก้า สาม ห้า แปด สาม แปด ห้า แปด เก้า สาม เก้า รวมแล้วแปดชุด รวมแล้วแปดชุด ต่อไปครับสิบหน่วย เอ็กเมนตี ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด เก้า นะ เบ่งปันห้าตัว เบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางสองตัว สองตัวล่าง เบ่งปันชุดสามศูนย์เก้าและก็สองตัวล่าง สองแปด สามศูนย์เก้าและก็คู่สองตัวล่าง สองแปดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่าง ตัวเดียวนะ เด่นล่างตัวเดียว เบ่งปันสี่ตัวเดียวนะ เบ่งปันตัวเดียวสี่เบ่งปันสี่ตัวเดียวให้พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันสี่ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เอ้ยล่ะ ย่าศรีปทุมมา เบ่งปันห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ห้าสาม คู่ล่าง ศูนย์หก หกหก ต่อไปครับผมใบนี้วิ่งตัวเดียวสิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่างสอนอล่าง แบ่งปันหกตัวเดียวเนาะแบ่งปันหกตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกตัวเดียว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมเอกเมืองย่า เอกเมืองย่า หลักร้อยศูนย์ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง ศูนย์สามศูนย์สามตัวเดียวนะ ศูนย์ตัวเดียวสามศูนย์สามตัวเดียว ต่อไป ครับผม ใบนี้ครับหลักหน่วยบน หนึ่งสองสี่เจ็ดเก้า หนึ่งสองสี่เจ็ดเก้านะ แบ่งปันห้าตัวนะแบ่งปันห้าตัว หลักหน่วยบนแบบห้าตัว อดีตก็ผ่านยาวๆนะอดีตก็ผ่านยาวๆ ต่อไป ครับผมใบนี้สรุป บน เด่นหนึ่งกับหก หนึ่งห้าหนึ่งหกสี่หนึ่งสี่เจ็ด แปดหกแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าหกนะ สี่หนึ่งหกเก้าหนึ่งห้าสรุปล่าง สองกับสามสองสามสามห้าสองห้าสามเก้า เก้าสองแปดสามนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ยังไงก็ขอบคุณอย่างแรงเลยท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อ ไปครับผมใบนี้หนุ่ม อ.หนุ่ม เมืองน้ำดำ เบ่ง ปันเก้านะเบ่งปันเก้า โคเก้าห้านะเบ่งปันเก้าแล้วก็โคเก้าห้า หนึ่งเก้าห้าสามเก้าห้า หนึ่งเก้าสามเก้า เก้าหก หนึ่งเก้าสามเก้าเก้าเจ็ดนะท่านโทษที เก้าเจ็ดนะ ไปต่อ ครับผมใบนี้เอ้ยบ้านไผ่เมืองพล ก็แบ่งปันสองใบนะใบฝั่งซ้ายใบที่หนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สามสอง สี่สอง สามหก สี่ห้า สามหก สี่หก และก็แปดหก เก้าหก แปดเจ็ด เก้าเจ็ด แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ท่านผู้ชม บ้านไผ่เมืองพลเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางคู่สองตัว คู่สองตัวบลอนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม สองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้านะ สองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า สี่คู่นะ แบ่งปันสี่คู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้พ่อใหญ่คำแสง อดีตมีหลุดมีผ่านบ้างวิ่งสามตัว ร้อยสิบหน่อย หนึ่งหก เก้านะหนึ่งหกเก้านะท่านผู้ชม สามตัว แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้ ชุดสองตัวล่างเน้น แปดเก้าเก้าสี่ ศูนย์ห้าเก้าหกนะสี่คู่ สี่คู่นะเน้นนะเน้นคู่ล่าง แสงเดือนเจ้า เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ใบนี้ครับชุดบน สี่เจ็ดแปดสามเจ็ดห้า เก้าสามแปดห้าสี่ศูนย์ เก้าห้าสองห้าสี่สาม แบ่งปันเก้า แบ่งปันเก้าชุดนะแสงเดือนนะ ต่อไปครับใบนี้ รวมชนเด่นหลักหน่วยล่าง แทนบันเลอครบล่างหนึ่งสามห้าเจ็ด หลักหน่วยล่างศูนย์เจ็ดสรุปแล้วชนเจ็ดตัวเดียว ศูนย์ตัวเดียวเจ็ดชนเจ็ดตัวเดียวนะ ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยรัชนุช เบ่งปันแนวทางจับคู่สองตัวสองหนึ่ง สองศูนย์สองสี่ สองเจ็ดสองแปดสองเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้านะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางบนล่างสองตัวนะ สี่กับห้า สี่กับห้านะ สี่แล้วก็ห้าแบ่งปันสองตัวให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้ สูตร รวมชุดสามตัว สามสูตร แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด จับชุด แปดศูนย์หก แปดศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์หกและก็เก้าศูนย์เจ็ดนะ แปดศูนย์หกแปดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์เจ็ด ไปต่อ ไปต่อครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ธนศักดิ์ แนวทางสองตัวบน ก็แบ่งปัน หลายคู่นะเน้นศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก สองสาม สองสี่ สี่หก หกสี่ หกเจ็ด แปดห้า แปดเจ็ดนะที่จริงมากกว่านี้เนาะ บรรยายแค่คู่เด่นคู่เน้น ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเด่นตัวเดียวเด่นตัวเดียวเบ่งปั้นศูนย์นะเบ่งปั้นศูนย์ตัวเดียว แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน ศูนย์ตัวเดียวไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สูตรสองตัว สูตรสองตัวครับท่าน ก็แบ่งปันสองศูนย์ สามศูนย์สี่ศูนย์ สองแปดสามแปดสี่แปดนะแบ่งปันหกคู่เนาะ แบ่งปันหกคู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้รวมตัวอีกแล้วร้อยสิบหน่วย จากหลายแนวทางจากหลายแนวทาง แบ่งปันคู่หลักร้อยหน่วยเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกจับชุดเจ็ดสามสี่เจ็ดสามห้า เจ็ดสามหก เจ็ดหกสี่เจ็ดหกห้าเจ็ดหกหกนะ หกชุด ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะท่านผู้ชมรวม จับคู่สองตัวนะจับคู่สองตัวอดีต ก็ผ่านในทันใหม่นี้ครับสิบหน่วยสี่ แล้วก็จับคู่หกสี่สี่หกหกสี่สี่หกนะท่านผู้ชม ดับเจ็ดนะดับเจ็ดก็เหลือแค่คู่หกสี่สี่หก ท่านผู้ชมก็ ขอบคุณมากนะขอบคุณมากแล้วก็ยินดีด้วยยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆนะ ไปต่อ ต่อไป ไม่ได้ครับรวมมิตร ชุดสามตัวจากหลายแนวทางจากหลายแนวทางนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดสามห้าห้าสามเจ็ดเจ็ดหกห้าห้าหกเจ็ด หนึ่งสามเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งนะชุดสามตัว รวมมิตรสามตัว ร้อยสิบหน่วยชุดสามตัวนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม